จรรยาบรรณของนักธุรกิจ TG Life 1. ข้าพเจ้าจะมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเพื่อนร่วมอาชีพและบริษัท 2. ข้าพเจ้าจะไม่เสนอแนะให้ลูกค้าซื้อสินค้าเกินความจำเป็น 3. ข้าพเจ้าจะไม่ลดหรือเสนอที่จะลดราคาเพื่อเป็นการจูงใจในการซื้อสินค้า 4. ข้าพเจ้าจะไม่อวดอ้างสรรพคุณสินค้าและแผนการตลาดเกินความเป็นจริง 5. ข้าพเจ้าจะไม่กล่าวร้ายทับถมเพื่อนร่วมอาชีพและบริษัท 6. ข้าพเจ้าจะไม่แนะนำหรือชักชวนให้สมาชิกย้ายสายงาน หรือกระทำการใด ๆ ที่ผิดต่อกฎระเบียบของบริษัท 7. ข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาหาความรู้ในวิชาชีพเพิ่มเติมอยู่เสมอ 8. ข้าพเจ้าจะประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีอันดีงาม ทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติ ศักดิ์ศรี และคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณ